แพงขึ้นมาแบบ แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ใช้เวลาไม่นานนะคะ ลูกเล็กแป๊บเดียว
สวยมากเลย ไปสามกิโลแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรแต่รู้สึกว่ากางเกงไม่แน่นเหมือนเมื่อก่อน ว้าว อากาศดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี่จะพาทุกคนไปวิ่งออกกำลังกายกันช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ อากาศเย็นๆค่ะไม่หนาวมากนะคะ แล้วก็มีแดดแบบนี้เราจะวิ่งเพื่อออกกำลังกาย <laughs> ลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มวิตามินดีนะคะ นี่คือไร่องุ่นนะคะ ทุกคนช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็จะไม่มีใบไม่มี สีสันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วงเมษาเขาก็จะเริ่มผลิใบออกมานะคะ เดี๋ยวไปวิ่งกันค่ะทุกคนไปอากาศดีๆค่ะ อู้ หน้าบ้านนิดเลยนะคะ บ้านนิดอยู่ตรงนี้ก็คือเดินออกมาจากบ้านเดี๋ยวนี้จะวิ่งไปถนนจักรยานนะคะสำหรับวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานริมแม่น้ำโรนนะคะ ไปค่ะทุกคนพร้อมแล้วไปวิ่งออกกำลังกายกันไปเร็ว คนคะที่เห็นดำๆอยู่ระหว่าง แถวขององุ่นนะคะ นี่ ก็คือผลองุ่นของปีที่แล้วนะคะ ที่เขาเอาไปทำไวน์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกากใยของผลองุ่นเขาก็จะเอามา เทคืนกับ ดินที่เขาปลูกองุ่นนะคะ เพื่อให้เป็นปุ๋ย โอ้ยทุกคน เกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าสิบนาที โอ้ย หนาวเย็นอยู่นะปากซีดหมดเลย ถึงหน้าบ้านแล้ว เหนื่อยมากเลยค่ะ ไป เข้าบ้านเดี๋ยวมาดูสวนกันดีไหม พูดไม่เป็นคำปากแข็ง อัปเดตสวนหน้าบ้านกันดีกว่าค่ะ มี เอฟ ซี ถามกันเข้ามานะคะ ว่าสวนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สภาพก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะ อยู่รอดในหน้าหนาว น่าจะประมาณคล้ายๆหน้าแล้งบ้านเราค่ะทุกคน นิดเริ่มเก็บสวนไปได้บ้างเล็กน้อยแล้วนะคะ เหลือประมาณสามแถวที่ยังไม่ทำความสะอาด พวกเศษใบไม้เศษพืชผักที่แห้งแบบนี้นะคะนิดไม่ได้เก็บไว้ทำปุ๋ยเพราะมันเยอะมาก ตรงนู้นก็มีนะคะนี่ทุกคนนิดเก็บไว้ตรงนี้ก็มีนะคะ มันเยอะมากปีนี้นิดเก็บไปทิ้งนะคะก็เหลือสองแถวค่ะทุกคน เสร็จแล้วถ้าอากาศดีๆเดี๋ยวนี้จะมาพรวนดินนะคะบนภูเขายังมีหิมะเยอะนะคะแต่ข้างล่างไม่มีแล้วค่ะแต่ก็ยังหนาวมากๆเลยนะคะ โอ้อากาศดีมากเลยทุกคน นี่นะคะส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรค่ะทุกคนนี่เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เคยเห็นแต่สวนช่วงที่มันเขียวขจี สวยๆเนาะมีดอกมงดอกไม้ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ สวยเนาะ นี่ค่ะซุ้มแตงไทยที่นิดมาโกยหิมะเมื่อปีที่แล้วทุกคนจำได้ไหมช่วงเดือนเมษานะคะที่แบบอากาศดีมากแตงไทยก็ขึ้นแล้วนะคะแต่อยู่ๆก็หิมะตกลงมา จ๋า จ๋าลูกจ๋า เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปซื้อแตงโมมาแกะสลักกันค่ะมีพี่คนไทย สั่งแตงโมแกะสลักหนึ่งลูกนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าหนาวแบบนี้จะมีแตงโมให้เราได้ซื้อมาแกะไหมนะคะไปด้วยกันค่ะ ซื้อของเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนได้มาเยอะเลยได้แตงโมมาสองลูกนะคะแต่ว่า จะลูกเล็กกว่าที่เราเคยซื้อเนาะเดี๋ยวมาดูว่าจะแกะแล้วจะเป็นยังไงนะคะไปเก็บของ บรรยากาศวันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกปล่อยๆค่ะไปซื้อของต่อกันค่ะเดี๋ยวนี้จะไปซื้อกล่องข้าวเพื่อห่อข้าวให้น้องปั้นไปทำงานนะคะ มีสามสี่กล่องแล้วค่ะแต่ว่าอยากซื้อเพิ่มเติมนะคะไปกัน ปกติไปทำงานก็ห่อข้าวไปกินนะคะช่วยประหยัดได้ด้วยแล้วก็ ถ้าให้ไปซื้อกินบางครั้งเขาก็จะประหยัดเงินเพราะว่าเขาเงินเดือนน้อยเนาะแม่ก็เลยทำกับข้าวให้เขาจะได้ กินอาหารครบห้าหมู่นะคะจะได้ไม่ต้องประหยัดมากไปไปดูกันค่ะมี หลากหลายรูปแบบ แบบแก้วก็มีเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวนี้จะหาเป็นแบบพลาสติก จะได้ไม่ต้องหิ้วหนักมากนะคะ นี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ เข้าไมโครเวฟได้แช่แข็งได้นะคะเข้าเครื่องล้างจานได้ ทุกคนคะตื่นเช้ามาออกกำลังกายเสร็จแล้วเนาะก็จะมา แกะสลักแตงโมให้ลูกค้านะคะพี่เขาจะมารับประมาณเที่ยงครึ่งนะคะตอนนี้แปดโมงสิบห้านาทีนะคะลูกเล็กแกะแป๊บเดียวเสร็จค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นี่คือลายที่ลูกค้าอยากได้นะคะทุกคนลายนี้นิดแกะตั้งแต่ไป รับงานให้ห้างโปเดก้านะคะเมื่อสองปีที่แล้วลายนี้สวยมากอันนี้เป็นแตงโมลูกใหญ่นะคะแต่ว่าช่วงนี้หน้าหนาวหาแตงโมลูกใหญ่ไม่ได้ก็จะได้เป็นลูกเล็กแบบนี้นะคะแล้วก็ อุปกรณ์ไม่ได้มีอะไรมากค่ะมีแค่นี้แล้วก็มีดแกะสลักนะคะ
นี่นะคะทุกคนทำดอกเรียบร้อยแล้วก็จะ ต่อข้างกันค่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้แกะแป๊บเดียวค่ะไม่นานเพราะว่านิดชินแล้วเนาะ ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเพราะเราฝึกบ่อยเลยซึมซับนะคะไม่ได้แกะนานแค่ไหนกลับมาแกะเนี่ยก็ยังแกะได้ยังจำ เทคนิคได้ยังหมุนมือได้เหมือนเดิมนะคะไม่ได้แกะนานมากแล้วนาน หลายเดือนแล้วค่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้นิดไม่ได้คิดแพงนะคะคิดแค่สามสิบฟรังเองค่ะทุกคนแตงโมลูกนึงนี่ก็หกฟรังแล้วนะคะนิดขับรถไปซื้อ ถึงร้านนะคะเอากลับมานี่ก็ไม่ได้อะไรแล้วค่ะแต่ว่านิดชอบแกะแล้วก็ คิดว่างานศิลปะแบบนี้นะคะมัน ถ้าเราไม่สานต่อถ้านิดไม่ทำมันก็ไม่มีใครทำได้ ไม่ไม่ใช่ว่าพูดเวอร์หรือว่าชมตัวเองนะคะแต่ว่ารัฐที่นิดอยู่เนี่ย หรือว่าสองสามรัฐละแวกนี้นะคะก็คือไม่มีใครสามารถแกะได้แบบนี้ค่ะ ทุกคน ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่านิดคิดราคาแพงเกินไปเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะข้าวของก็แพงแบบ แพงขึ้นมาแบบ แทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ กลายเป็นว่า ลูกค้าหรือว่าคนที่นี่นะคะก็จะจับจ่ายอะไรเขาก็ คิดถึงความคุ้มค่านะคะอย่างเช่นแตงโมแกะสลักสวยมากอลังการมากถ้าได้ไปประดับในงานเนี่ยคงจะแบบ เลิศมากๆแต่ว่า มันก็แค่ได้ชมอะค่ะบางครั้งเขาก็ไม่กล้า หั่นไม่กล้ากินนะคะกลายเป็นว่าเหมือน เอ่อสินค้าที่แบบว่าสิ้นเปลืองนะคะ ถ้าแพงเกินไปเขาก็ไม่สั่งกันนี่ก็เลยคิดว่า ถ้าเรียกแพงไม่มีคนสั่งไม่มีคนสืบทอดไม่มีใครทำได้มันก็หายไปเฉยๆไม่ได้มีประโยชน์อะไรนี่ก็เลยคิดว่า ไม่ได้ทำราคาแพงมากให้พี่น้องคนไทยที่ทำร้านอาหารทำ แบบจัดงานเลี้ยงที่นี่ได้เอาไปประดับนะคะ เพื่อให้นี่ศิลปะของเรายังสืบทอดต่อไปนะคะทุกคนสวยไหม นี่ไป ทำต่อกันค่ะ ถ้าลูกใหญ่แตงโมลูกเดียวนิดคิดห้าสิบเองนะคะทุกคนไม่แพงเลยเนาะ ห้าสิบฟรัง เพราะว่าเราต้องขับรถไปซื้อแตงโมเองแล้ว มานั่งทำนั่งแกะเนี่ยเป็นงานฝีมือใช้เวลานานนะคะ งานแกะหวังรวยคงไม่ได้แต่ อย่างน้อยๆมันก็ยังสืบทอดต่อไป ให้ต่างชาติได้เห็นเนาะ ไม่มีใครทำได้เหมือนเราภูมิใจจะตายถึงไม่ได้ ถึงไม่ได้ค่าตอบแทนเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ ความภาคภูมิใจมันกินไม่ได้แต่ว่า ความสุขต่างหากที่ทำให้เรา หล่อเลี้ยงชีวิตเราอยู่ได้ในทุกๆวันนะคะไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวเนาะ ตอนที่นิดเริ่มแกะใหม่ๆนะคะนิดดูลายไม่ออก เวลาดูงานแกะสลักของ เพื่อนๆในเฟซหรือว่าใน YouTube นะคะบางครั้งก็ดูไม่ออกว่ามันต้องเริ่มจากจุดไหนไปจุดไหนต่อลายยังไงนะคะดูไม่ออกแต่พอทำไปเรื่อยๆเราได้ประสบการณ์เราได้ เทคนิค จากตัวเองนี่แหละค่ะฝึกไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าอ๋อเข้าใจว่า มันต่อลายแบบนี้ ลายมันไปแบบนี้นะคะ นิดเปิดสอน แกะสลักแล้วก็ รับจัดงานเลี้ยงไปด้วยเนาะคงจะเลิศมากเลยอะ ขอแค่มีพอไม่ลำบากมากก็คง เพียงพอแล้วเนาะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อุปกรณ์แค่มีดแกะสลักเล่มเดียวนะ นี่นะคะ สวยไหม ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งค่ะเสร็จเรียบร้อย แตงโมหนึ่งลูก แกะสลักแบบลายไทยไทยๆของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนงานแกะสลักของเราเช้านี้นะคะ ชั่วโมงหนึ่งค่ะแกะแป๊บเดียวนะคะสวยงามมากเลยเดี๋ยวนี้จะเอาไปแรปพลาสติกนะคะแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้รอลูกค้ามารับตอนเที่ยงครึ่งนะคะ สวยมากเลย
แดดดีมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ สิบโมงเช้านะคะแดดจ้าเลยเดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งช่วงสายๆนะคะเดี๋ยวหาอะไรทานก่อนนะคะก็ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงที่นิดคุมน้ำหนักอยู่นะคะจาก หกสิบสาม ตอนนี้ก็ ห้าสิบเก้าจุดห้า แล้วนะคะนิดจะ ให้ลงไปสักประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ก็คือเพียงพอแล้วนะคะไม่ได้อยากผอมมากแต่ก็คือต้องรีดไขมันนิดนึงค่ะเพราะว่ากินแล้วก็นอนเยอะไปหน่อยนะคะคลิปแกะสลักเป็นยังไงบ้างคะทุกคนนี่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เพลิดเพลินนะคะได้ความรู้สาระนิดนึง <laughs> ไม่มากก็น้อยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย